การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นในกระทรวงต่างๆของประเทศไทยด้วยการโปรดเกล้าแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการสี่กระทรวงที่เพิ่งประกาศไปเมื่อเร็วๆนี้ทำให้หลายคนอยากรู้ว่าใครคือบุคคลสำคัญที่จะเข้ามาบริหารงานในกระทรวงเหล่านั้นและสิ่งนี้จะส่งผลกระทบต่อการบริหารงานของประเทศอย่างไร แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะทำให้เกิดการปรับปรุงและพัฒนาการบริหารงานของประเทศให้ดียิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีการแต่งตั้งข้าราชการใหม่ๆเข้ามาบริหารงานในกระทรวงต่างๆเช่นกระทรวงการคลังกระทรวงพาณิชย์กระทรวงยุติธรรมและกระทรวงสาธารณสุขซึ่งเป็นกระทรวงที่มีบทบาทสำคัญในการบริหารงานของประเทศ และการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ก็ทำให้หลายคนเกิดความสนใจและตั้งคำถามว่าใครคือบุคคลที่จะเข้ามาบริหารงานในกระทรวงเหล่านั้นและสิ่งนี้จะส่งผลกระทบต่อการบริหารงานของประเทศอย่างไร แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะทำให้เกิดการปรับปรุงและพัฒนาการบริหารงานของประเทศให้ดียิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีการแต่งตั้งข้าราชการใหม่ๆเข้ามาบริหารงานในกระทรวงต่างๆเช่นนางสาวจิตรา ณีศะนันท์ที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นข้าราชการพลเรือนสามัญในกระทรวงการคลังนายกิตติวัฒน์ ปัจฉิมนันท์ที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นข้าราชการพลเรือนสามัญในกระทรวงพาณิชย์พันตำรวจโทพงษ์ธร ธัญสิริที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นข้าราชการพลเรือนสามัญในกระทรวงยุติธรรมและนางสาวสุมนี วัชรสินธุ์ นายสุรชัย อภินวถาวรกุลและนายปิยะเกียรติสวีที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นข้าราชการพลเรือนสามัญในกระทรวงสาธารณสุขซึ่งการแต่งตั้งเหล่านี้จะช่วยให้เกิดการปรับปรุงและพัฒนาการบริหารงานของประเทศให้ดียิ่งขึ้นแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องติดตามคือว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ จะส่งผลกระทบต่อการบริหารงานของประเทศอย่างไรและจะทำให้เกิดการปรับปรุงและพัฒนาการบริหารงานของประเทศให้ดียิ่งขึ้นหรือไม่และนี่คือคำถามที่หลายคนอยากจะรู้คำตอบและเราก็อยากจะฟังความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับเรื่องนี้เช่นกัน